และหลังจากมีข่าวว่าทางกองทัพบกจะมีการจัดหาอาวุธแบบเร่งด่วนที่เป็นอาวุธเชิงรุกนะครับก็มีข่าวว่าทางกองทัพบกอาจจะมีการจัดหาระบบจรวดและลำกล้องระบบยิงขีปนาวุธทางยุทธวิธีแบบ M142 ไฮมาจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาประจำการในกองทัพบกไม่ต่ำกว่า 6 ระบบนะครับโดยที่ผ่านมานโยบายของประเทศไทยของเราในการจัดหาอาวุธก็คือจัดหาอาวุธแบบตั้งรับเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่าตั้งรับเขตหน้ามีอาวุธในเชิงรุกน้อยมากและกองทัพไม่มีอำนาจในการรุกออกนอกประเทศแต่ว่าตอนนี้กองทัพกำลังทบทวนจัดหาอาวุธเชิงรุกอยู่นะครับเพราะว่าอาวุธเชิงรุกจะมีราคาแพงกว่าอาวุธที่เป็นแบบตั้งรับอยู่ 2-3 เท่าและในตอนนี้ทางกองทัพก็จะพยายามที่จะจัดหาระบบอาวุธยิงระยะไกลและขีปนาวุธเข้ามาใช้ในกองทัพบกแล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางกองทัพก็มีการประชุมกันในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ทดแทนหลังจากได้มีการสู้รบมาแล้วซึ่งรัฐบาลพร้อมจะสนับสนุนแล้วก็เพิ่มการเสริมสร้างความพร้อมรบให้สูงขึ้นจากการสู้รบที่ผ่านมายุทโธปกรณ์ที่จัดหาเป็นยุทโธปกรณ์เชิงรับต่อไปจะเป็นการจัดหาอาวุธแบบเชิงรุกนะครับและถ้าหากกองทัพบกมีการจัดหาระบบจรวดและลำกล้องขีปนาวุธเพิ่มเติมอีกอย่างละ6ระบบอย่างเช่น DTI 1G หรือ D11A หรือมีการจัดหา M142 ไฮมาจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาเพิ่มเติมกองทัพบกของไทยก็จะแข็งแกร่งและสามารถสร้างความเสียหายให้กับกองทัพเขมรได้มากกว่านี้อีกหลายเท่านะครับพวกเขมรจะได้หลาบจำไม่กล้ามาย้ำกับกองทัพไทยของเรานะครับโดยก่อนหน้านี้ทางกองทัพบกก็มีแผนที่จะจัดหาระบบจรวดลำกล้องขีปนาวุธที่ยิงระยะไกลในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้ในสถานการณ์แบบนี้การจัดหาอาวุธแบบเร่งด่วนเข้ามาเสริมทัพในตอนนี้น่าจะเป็นสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับทางกองทัพบกไทยจะเริ่มจัดหาระบบอาวุธยิงระยะไกลขีปนาวุธเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพบกในปีงบประมาณ 2570-72 หรืออาจจะเร็วกว่านั้นตามแผนสมุดปกขาวของกองทัพบกในปีพ.ศ. 2570 ได้ประกาศแผนสำหรับการเสริมสร้างขีดความสามารถในระบบการยิงสนับสนุนในการจัดหาระบบอาวุธระยะยิงไกลขีปนาวุธในช่วงปีพ.ศ. 2570 โดยระบบจรวดลำกล้องที่ทางกองทัพบกให้ความสนใจก็จะมีอยู่ก็คือ M142 ไฮมาที่ทางกองทัพบกไทยมีแผนสนใจจัดหามาใช้งานโดยทางสหรัฐอเมริกาก็ได้ส่งมาทดสอบยิงในการฝึกคอบราโกและถ้าหากมีการจัดซื้อก็คงจะจัดซื้อไม่ต่ำกว่า 6 ระบบนะครับสำหรับระบบจรวดลำกล้องยิงสนับสนุนที่เอาไว้ยิงระยะไกลลึกเข้าไปในฝั่งของศัตรูนะครับแล้วก็เพื่อเอาไว้ทำลายระบบจรวดลำกล้องหรือขีปนาวุธของศัตรูนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เขมรมีจรวดลำกล้อง PHL 03 นะครับที่สามารถยิงได้ไกลถึง 120 กิโลเมตรถึงแม้ว่าในตอนนี้เราจะมีระบบจรวดลำกล้องใช้งานอยู่หลายรุ่นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบจรวดลำกล้อง DTI 1 DTI 1G DTI 2 Type 82 HR4 แล้วก็ D11A แต่ว่าถ้าหากมีการจัดหาเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็นการดีล่าสุดในเพจ Military Weapon อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารก็ได้โพสต์ว่าทางกองทัพบกสนใจเฮลิคอปเตอร์โจมตี Boeing AH-64D Apache Longbow หรือว่า AH-64E Apache Guardian จำนวน 6 เครื่องและระบบยิงสนับสนุนทางยุทธวิธีความคล่องตัวสูงแบบ M142 HIMARS จำนวน 6 ระบบโดยอาวุธเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำมาเสริมทัพสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพบกได้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะในสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยเขมรนะครับที่ก่อนหน้านี้มีการปะทะกันซึ่งอาวุธยิงระยะไกลอย่างระบบจรวดและลำกล้องและระบบยิงขีปนาวุธทางยุทธวิธีก็เป็นอาวุธที่มีความสำคัญนะครับมาทำความรู้จักกับระบบเครื่องยิงจรวดและลำกล้อง M142 HIMARS กันนะครับระบบเครื่องยิงจรวดและลำกล้องระบบยิงขีปนาวุธทางยุทธวิธีความคล่องตัวสูงแบบ Lockheed Martin M142 HIMARS เป็นระบบเครื่องยิงจรวดและลำกล้องของสหรัฐอเมริกานะครับที่ทางกองทัพบกไทยสนใจได้อยู่ในแผนโครงการจัดซื้อมาหลายปีแล้วและในตอนนี้น่าจะถึงเวลาที่กองทัพบกจะจัดซื้อระบบจรวดลำกล้อง M142 HIMARS มาประจำการในกองทัพเพิ่มเติมสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของ M142 HIMARS เป็นระบบเครื่องยิงจรวดและลำกล้องน้ำหนักเบาที่พัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1990 นะครับสำหรับกองทัพบกสหรัฐติดตั้งบนโครงรถบรรทุก M1140 เป็นมาตรฐานยานยนต์ทางยุทธวิธีขนาดกลางของกองทัพสหรัฐอเมริกาไฮมาได้ติดตั้งบรรทุกกระเป๋า1กระเป๋าสำหรับระบบจรวดนำวิถีหลายลำกล้อง 6 ท่อยิงโดยมีพื้นฐานจากรถบรรทุก FMTV ขนาด 5 ตันของกองทัพสหรัฐและซึ่งเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องได้โดยเครื่องยิงไฮมาสามารถขนส่งด้วยเครื่องบิน C-17 และ 430 Hercules ก็ได้นะครับโดย M142 HIMARS เป็นระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงที่ได้รับการยอมรับในสนามรบและมีหลายประเทศที่นำไปใช้ในสนามรบจริงนะครับอย่างเช่นกองทัพยูเครน และปัจจุบันนี้ก็มีการผลิตออกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 540 ระบบมีราคาระบบละประมาณเกือบ700 ล้านบาทอันนี้ยังไม่รวมลูกจรวดนะครับไฮมาจะมีพลยิง 3 นายมีการหมุน 360 องศาระยะยิงที่มีประสิทธิภาพประมาณ 9 กิโลเมตรไปจนถึง 499 กิโลเมตรรถบรรทุกมีประสิทธิภาพปฏิบัติการ 480 กิโลเมตรความเร็วสูงสุด 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลูกจรวดมีความแม่นยำสูงถึงสูงมากนะครับเช่นระยะการยิง 300 กิโลเมตรมีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 1 เมตรเท่านั้นระบบอาวุธที่สามารถใช้งานกับระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบไฮมาก็สามารถนำลูกจรวดมากมายหลายรุ่นหลายสิบรุ่นนะครับนำมาใช้กับระบบเครื่องยิงลูกจรวดแบบไฮมาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจรวด M26 ที่มีระยะยิงตั้งแต่ 15 ไปจนถึง 32 กิโลเมตรไปจนถึงขีปนาวุธพร้อมระบบนำทางด้วย GPS ที่มีระยะยิงตั้งแต่ 60 ไปจนถึง 499 กิโลเมตรซึ่งผู้ใช้งานในปัจจุบัน ของ M142 ไฮมาก็จะมีสหรัฐอเมริกา โรมาเนีย สิงคโปร์ ยูเครน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จอร์แดน แล้วก็โปแลนด์นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศในโลกที่ให้ความสนใจ M142 ไฮมาจากสหรัฐอเมริการวมไปจนถึงกองทัพบกไทยด้วยนะครับ จุดเด่นของ M142 ไฮมาก็คือความน่าเชื่อถือมีความแม่นยำสูงนะครับ และปัจจุบันนี้กองทัพบกไทยของเราก็มีจรวดลำกล้องพัสแบบ D11A ที่คล้ายๆกับระบบเครื่องยิงจรวดลำกล้องไฮมามีใช้อยู่ในกองทัพบกด้วยเช่นกันนะครับ ที่พัฒนามาจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือสปท.ที่ร่วมกับบริษัท Elbit System ของอิสราเอลร่วมกันพัฒนานะครับเป็นระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง รวมทั้งยังเป็นเครื่องยิงขีปนาวุธทางยุทธวิธีอีกด้วย D11A มีพื้นฐานจากระบบยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจรแบบพัสของ Elbit System ถูกออกแบบให้รองรับการติดตั้งแท่นยิงแล้วก็จรวดแม่น้ำวิถีรวมไปจนถึงจรวดนำวิถีได้หลายรูปแบบนะครับ D11A ถูกออกแบบมาให้รองรับการติดตั้งแท่นยิงแล้วก็จรวดแม่น้ำวิถีรวมไปจนถึงจรวดนำวิถีได้หลายรูปแบบพัสเป็นแท่นยิงสามารถทำการยิงจรวดได้หลากหลายขนาดโดยแต่ละแท่นจะติดตั้งกระเปาะ2กระเปาะนะครับซึ่งแต่ละกระเปาะสามารถเลือกแบบจรวดได้หลายขนาดเช่นจรวดวิถีโค้งแบบนำวิถีขนาด122มิลลิเมตร18 นัดระยะยิง35กิโลเมตรนะครับไปจนถึงจรวดวิถีโค้งแบบนำวิถีขนาด370มิลลิเมตร2นัดระยะยิง300กิโลเมตรมีค่าความคลาดเคลื่อนประมาณ10เมตรเช่นกันนะครับปัจจุบันก็มีใช้ในกองทัพบกไทยของเราในปัจจุบันนี้กองทัพบกไทยก็มีระบบจรวดลำกล้องใช้งานอยู่หลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น DTI DTI 1G DTI 1 DTI 2 Type 82 SR4 D11 และถ้าว่าเรามี M142 ไฮมาใช้งานด้วยก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่าจะเป็นอาวุธที่เอาไว้สำหรับยิงตอบโต้แล้วก็ทำลายจุดยุทธศาสตร์ทางทหารของเขมรนะครับเพราะว่าเขมรก็มีระบบจรวดลำกล้อง PL03 ที่จัดหามาจากประเทศจีนที่มีระยะยิงกว่า 120-130 กิโลเมตรนะครับที่เขมรจัดหามาทั้งหมด 6 คัน 1 คันก็จะมีอยู่ 12 ท่อยิง แต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวว่าทางกองทัพไทยของเราทำลายไปแล้ว 1 คันนะครับทำให้ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ 5 คันนะครับสำหรับ PL03 นอกจากนี้เขมรก็ยังมีระบบจรวดลำกล้องอีกหลายรุ่นนะครับนำมาใช้งานในการปะทะกันระหว่างกองทัพเขมรกับไทยอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าว่าเราจัดหาระบบจรวดลำกล้องที่มีระยะยิงไกลๆสามารถที่จะยิงลึกเข้าไปในฝั่งของศัตรูสามารถที่จะทำลายจุดยุทธศาสตร์ของเขมรได้ก็จะเป็นการดีนะครับเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบอาปาเช่ก็มีความสำคัญนะครับเอาไว้สนับสนุนทหารราบทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ